สวัสดีครับพบกับผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลในช่วงหว่องฮาไวคลิปแรกนี้นะครับเป็นได้ทุกอย่างครับแต่จะเป็นนาคนะสิจะเป็นกี่โมง ก็ในเมื่อสมาชิกวงถึง3คนครับทั้งมือกลองมือเบสมือกีตาร์ต้องลาบวชพร้อมกัน เมื่อยังอยู่ในชุดนาคยังไม่ถึงเวลาเข้าโบสถ์แต่ญาติโยมโปรดปรานการเต้นหน้าฮ้าน เลยต้องขยับขึ้นเวทีเพื่อออกลีลาให้อึ้งเลยทำถึงก่อนเข้าโบสถ์คล้องผ้าเหลืองทดแทนบุญคุณค่าน้ำนม นี่สิที่เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วและได้นักดนตรีเป็นพระสวดตรงจังหวะไม่ผิดคีย์แน่นอนหนึ่งก็ว่า บวชนาคปฐมบันเทิงครับ และเรื่องต่อไปนี้เขวี้ยงระเบิดประเภทลีลาประกอบเพลงซะด้วย ชีวิตการฝึกของทหารเกณฑ์เนี่ยต้องฝึกทั้งระเบียบวินัยและการใช้อาวุธต่างๆพอมาถึงการฝึกขว้างลูกระเบิด ทหารนายอื่นก็ฝึกขว้างแบบเข้มแข็งแข็งขันไปแล้วพอมาถึงทหารเกณฑ์นายนี้ ขอครูฝึกขว้างประเภทลีลาซะหน่อยสวยงามฉบับเมรันแทนครับ จะขว้างท่าไหนก็ขอให้เข้าเป้าหมายก็ได้ผลสำเร็จเหมือนกัน และเรื่องนี้เป็นเรื่องของปลาหมอนะ แทกเหงือกเข้าแถวเรียงหนึ่งซะด้วยจะไปไหนกัน ปลาหมอทั้ง3ตัวเนี่ยแทกเหงือกข้ามถนนไปหาน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับหลังฝนตกนะไม่ต้องสงสัยว่าทำไมปลาหมอถึงเข้าแถวเรียงหนึ่งอย่างเป็นระเบียบขนาดนี้ ก็เพราะว่าเป็นปลาหมออยู่ในค่ายเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับ ก็ปลาหมออยู่ค่ายทหารมาก่อนฮะเพราะฉะนั้นจะย้ายค่ายมันก็เลยต้องฝึกเป็นระเบียบแถวกันเป็นธรรมดาครับวันนี้หว่องฮาไวก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ